ออกรถวันนี้นะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราจะให้คุณใช้รถกันแบบยาวๆเลยค่ะ เพราะเราจะเปลี่ยนยางให้ใหม่4เส้น แล้วก็เติมน้ำมันเต็มถังกลับบ้านให้ไปเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ รอคุณอยู่ที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่ใครอยากมีรถดีๆพร้อมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ทักแชทหาเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องมินไมค์ค่ะนะคะ แล้วก็รายการซื้อเถอะค่ะน้องขอร้องนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูนี่เลยน้อง Toyota Yaris 1.2 High ปี 2020 คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเองนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ ทั้งสวยทั้งไม่เยอะไม่น้อยเอาง่ายๆเลย แล้วก็ออปชั่นค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็เป็นรถที่เรียกได้ว่ายอดนิยมเลย ใครก็ขับได้นะคะ แล้วก็ค่างวดไม่แพงด้วย และที่สำคัญค่ะ โปรโมชั่นนะคะ เราเปลี่ยนยางใหม่ให้ไปเลย 4 เส้นค่ะ แล้ววันรับรถนะคะ เราเติมน้ำมันเต็มถังกลับบ้านให้ไปเลย ไม่ว่าจะเป็นฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีค่าดำเนินการนะคะ ทุกอย่างเราฟรีให้หมดออกรถวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันเลยค่ะว่าออปชั่นน้องเขาจะน่ารักขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาดูแบบเรียกได้ว่าดูทุกซอกทุกมุมกันเลยนะคะ กับ Toyota Yaris 1.2 High ปี 2020 คันนี้นะคะ ย้ำราคากันอีกหนึ่งรอบนะคะ 389,000 บาทฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันเลย แล้วก็ออปชั่นน้องเขามีอะไรบ้าง มาด้านนี้เลยค่ะ ตัวรถน้องนะคะเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครซื้อคันนี้ไปนะ ตั้งชื่อว่าน้อง ขาวผ่อง ขาวนวล นวลผ่อง นวลละออะไร ตั้งชื่อได้เลยอะสังเกตนะคนไทยอ่ะซื้อรถไปชอบตั้งชื่อลูกให้ตั้งชื่อให้รถตัวเองอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นน้องขาวอวบอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าน้องเขาจะขาวๆอวบๆนะคะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ไม่เคยผ่านการทำสีมาเลยนะคะ อันนี้สีเดิมทั้งคันนะคะ รถยนต์ปีใหม่มากนะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ให้ความส่องสว่างดีมากเลยนะคะ ไฟ daylight นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่แล้วนะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่เนาะ ตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่า เล็กกระทัดรัด อ้วนถึงใจนะคะกบเก็บของก็ได้เยอะ บรรทุกคนก็ได้ แล้วรูปทรงก็เท่ด้วยนะคะ จะหวานก็ได้จะเท่ก็ได้บอกเลยนะคะ รุ่นนี้อ่ะอย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้เราเปลี่ยนยางใหม่ให้4เส้นนะคะ เดี๋ยวดูปียางได้เลยนะคะอ่ะกระจกมองข้างเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ จะมีไฟเลี้ยวมาพร้อมเลยนะคะมานะคะ ในส่วนของระบบล็อกนะคะเขาก็จะมีเซ็นทรัลล็อกให้นะคะที่เปิดประตูก็จะเป็นครอบมาโครเมียมมาเลยนะคะ แล้วก็มาด้านท้ายกันหน่อยนะคะ จะเป็นโฉม5ประตูนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วย เพราะว่าตัวนี้จะมีหน้าจอมาให้แล้วนะคะ ถ้าเกิดเทียบกันตัวนี้ก็เทียบกันเหมือนตัวท็อปได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นตัว high ใช่ไหม ถ้าเทียบกันกับโตโยต้าสมัยก่อนก็จะเป็น JEG ใช่ไหมตัวนี้ก็เทียบกับตัว G ได้เลยนะคะ เพราะน้องเป็นตัวท็อปนั่นเองเนาะ อ่ะ นี่นะคะ ที่บังสายตาอะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ ที่บังสายตายังอยู่ครบ เบาะพับได้แบบ 60-40 นะคะ ขนของได้เยอะแน่นอนนะคะ มีถาดท้ายมาให้นะคะ อันนี้ถือว่าดีนะ บางคนน่ะซื้อรถไปแล้วพอได้ถาดท้ายไปนี้นะคะ มองว่าเกะกะเอาออกซะเลยนะคะ จะบอกว่าอันนี้มันดีอย่างหนึ่งนะ เวลาที่คุณน่ะ ไปซื้อของแล้วซื้อกับผมซื้อกับข้าวใช่ไหม ซื้อเป็นพวกอาหารทะเลหรืออะไรที่มันแบบมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะถ้าเกิดมันหกเลอะพรมมาบอกเลยว่าหมดค่าล้างอะเยอะอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าเรามีถาดท้ายอันนี้ไว้นะคะ มันจะดีตรงที่สมมุติว่าเวลาคุณไปซื้ออาหารทะเลแล้วน้ำแข็งมันละลายอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถยกแล้วก็เททิ้งได้เลยนะคะ โดยที่มันจะไม่ซึมไปถึงข้างล่างนะคะเพราะข้างล่างมันจะเป็นพรมแบบนี้เนาะนี่แหละข้อดีของถาดท้ายนะคะ ถ้ามีไว้นะบอกเลยว่าเอารักษาไว้นะ บางคนแบบว่ามันเกะกะไงไม่ชอบไงถอดออกไปซะเลยอะไรอย่างนี้นะคะ จะบอกว่ามันมีประโยชน์มากนะคะ น็อตเนิร์ดมาดูได้เลยนะคะ อันนี้ไม่เคยแบบ ไม่เคยถอดไม่เคยอะไรเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับกล้องหน้าและกล้องหลังบอกเลยว่า กล้องหลังมีถึง2ตัวด้วยกันนะคะ มันจะเป็นกล้องบันทึกนะคะ กับกล้องที่เป็นมากับตัวรถนะคะ คือกล้องอันเนี้ย กล้องเนี้ยเขาจะเป็นกล้องที่มาจากรุ่นของเขาเลยนะคะ เป็นกล้องมองหลังนะคะ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยมันก็จะมีเลนถอยมีอะไรให้นะคะ แต่กล้องอันนี้นะคะ เจ้าของเดิมติดมาให้เรียบร้อยแล้วเท่ากับว่าคุณซื้อรถคันนี้ไปมันพร้อมใช้งานจริงๆ มีกล้องบันทึกมีอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็ ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ติดกล้องบันทึกไว้ด้านหลังนะคะ มันจะมีกล้องหน้าบันทึกแล้วก็กล้องหลังบันทึกเวลาเราเดินทางเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูก แต่เนี่ยคือสิ่งที่ยืนยันเลยว่าใครผิดและใครถูกค่ะ จะได้ไม่ต้องมายืนเถียงกันให้เสียเวลานะคะ เพราะฉะนั้นใครได้คันนี้ไปใช้งานอย่างเดียว ไม่ต้องเอาไปเติมแต่งไม่ต้องเอาไปติดอะไรเพิ่มนะคะ มีให้ครบเลยเนาะ นะคะ ไฟท้ายเขาก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ระบบล็อกเขาจะเป็นระบบ immobilizer เนาะก็จะเป็นระบบล็อกอัจฉริยะนะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันข้างในกันบ้างนะคะ ว่าข้างในเขามีออปชันอะไรบ้าง ตามมาเลย ตอนนี้เราก็อยู่ภายในของ Toyota Yaris นะคะ คันนี้ปี 2020 นะคะ เขาบอกเลยตัวใหม่มากคือแล้วข้างในคือสวยจึ้งมากนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมระบบ Push Start นะคะทุกคนแล้วก็พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย Multi Function นะคะ แล้วก็หุ้มด้วยหนังเย็บด้วยด้ายสีแดงคือดูแบบดูเท่มากนะคะ ในส่วนของระบบ Multi Function ของเขานะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายนะคะเขาก็จะควบคุมพวก เพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างเงี้ยพวกรับสายวางสายเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ ส่วนทางด้านขวานะคะเขาจะควบคุมตรงนี้เขาจะควบคุมที่หน้าจอเรือนไมล์นะคะ ตัวนี้เรือนไมล์จะเป็นเรือนไมล์แบบกึ่งดิจิตอลนะคะทุกคนถามว่ากึ่งดิจิตอลเป็นยังไงเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราดับรถก่อนเนาะเวลาเราสตาร์ทเห็นไหมนี่ เวลาสตาร์ทรถใช่ไหมคะปึ๊บ สวยมากทุกคนเดี๋ยวดูนะแท้ นนี่เป็นแบบนี้เลยนะคะเขาก็จะบอกหมดเลยว่าโอเคน้ำมันเนี่ยจะเฉลี่ยได้อีกกี่กิโลหรือใช้ไปกี่กิโลต่อลิตรหรืออะไรประมาณนี้นะคะน้ำมันที่เรามีนะตอนเนี้ย นะคะจะวิ่งได้อีกกี่กิโลนะคะมันก็จะบอกหมดเลยเนี่ยอย่างที่มิ้นบอกเห็นไหมเลขไมล์แค่ 58,000 เองปี 2020 นะคะรถวิ่งไป4ปีนะคะเฉลี่ยตกแบบ ปีละประมาณหมื่นหน่อยๆถือว่าเป็นการใช้รถที่ปกติมากนะคะแล้วก็มีการตรวจเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะถือว่าเรียกได้ว่า รถสวยไมล์น้อยราคาไม่แพงนั่นเองนะคะพวงมาลัยของเขานะคะจะปรับระดับได้นะคะจะปรับระดับได้เนาะก็จะปรับประมาณนี้ ปรับสูงต่ำได้นะคะ ได้2ระดับนะคะใครชอบแบบสูงๆหน่อยก็ยกขึ้นนิดนึงแต่สำหรับมินเนี่ยชอบยกขึ้นให้สูงกว่านี้แล้วก็ล็อกได้เลยนะคะอ่ะมาต่อกันที่คอนโซลทางด้านหน้าบ้างนะคะตัวคอนโซลเขาก็จะแบบว่าไม่ได้แบบ แคบเกินไปหรือว่ากว้างใหญ่ไพศาลขนาดนั้นนะคะก็ สามารถวางเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้แหละอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะหน้าจอของเขานะคะก็จะเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะนี่ เห็นไหมมีคำเตือนด้วยขับขี่อย่างปลอดภัยตามกฎจราจรนะคะนะแล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะแค่นั้นเอ่ยนะคะใช้งานง่ายๆนะคะอันนี้เราน่าจะเป็นเพราะเราสตาร์ทรถหรือเปล่ามันเลยแบบ เลยเนี่ยมันแจ้งเตือนว่า ควรอ่านคำแนะนำก่อนอะไรเงี้ย กดแค่นี้เลยนะคะเขาก็จะเตือนมีการเตือนนะคะเตือนทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะคะบอกเลยเนาะ ตัว เครื่องมือสื่อสารต่างๆนะคะมันก็จะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้ iPod ได้นะคะหรือแม้กระทั่งรองรับ Android Auto Apple CarPlay ก็รองรับนะคะเอาง่ายๆคือถ้าเกิดใครใช้ iPhone นะคะก็แค่เสียบสาย USB เข้าไปนะคะข้อมูลทั้งหมดเราก็จะมาอยู่ในหน้าจอตรงนี้ เวลาเราจะโทรหาใครอะไรกด บอกได้เลยกดตึ๊กตึ๊กตึ๊กโทรได้เลยนะคะง่ายๆใช้งานง่ายๆนะคะ มีอะไรแอปอะไรบ้างเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้ประมาณนี้ FM AM เล่นได้ปกตินะคะ แอร์ของเขานะคะก็จะมี4ช่องด้วยกันนะบอกแอร์เย็นฉ่ำมากเธอโอ้โหแอร์เย็นฉ่ำจัดขออำนาจเบาหน่อยแล้วกันนะคะระบบแอร์ของเขาจะเป็นระบบออโต้นะคะกดออโต้ก็ทำงานออโต้เลยนะคะ หรือจะสามารถ ถ้าเราแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันร้อนเกินไปเพิ่มแรงลมก็ได้นะคะเพิ่มได้กดปรับอัตโนมือก็ได้อัตโนมัติก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะเลื่อนลงมาหน่อยก็จะเป็นตัวเกียร์นะคะเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเนาะใช้งานง่ายนะคะ นี่ให้ลืมให้ดูเลยขอขึ้นมานิดนึงนะคะตัวนี้เขาก็จะมี อย่างที่บอกว่ารถคันนี้มีกล้องมองหลังนะคะเขาก็จะมีเลนถอยให้นะคะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะเห็นไหมเวลาเราเข้าเกียร์ดีปกติก็ใช้งานได้ปกติแต่ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเขาก็จะตัดไปที่เลนถอยทันทีเลยนะคะแค่นี้เลยเนาะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะเขาก็จะมีที่เสียบเป็นเหมือนตัวแปลงไฟเนาะเสียบชาร์จแบตชาร์จเบิดอะไรได้หมดนะคะ ที่วางแก้วน้ำโอเคมี2แก้วด้วยกันแต่ว่าเวลาวางไปก็อาจจะหยิบลำบากนิดนึงนะคะ มาต่อกันที่ ตัวเบาะของเขานะคะเบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะคะพร้อมกับมีรูระบายนะคะแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะให้ดูสปอร์ตดูเท่มากเลยนะคะ นะมาช่องเก็บของนะคะก็อาจจะเล็กๆนิดนึงนะคะแต่ก็พอใส่ของได้ใครจะเอาของมีค่าใหญ่โตมโหฬารมาใส่ขนาดนั้นถูกไหมทุกคน นะคะ ภายในของเขานะคะ ภายในจะเป็นสีดำนะคะ อาจจะดูรู้สึกถ้าคนนะคะ ถ้าคนไม่ชอบความแบบ อยู่ในที่มืดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะคันนี้จะไม่เหมาะนะคะ เพราะว่ามีนะทุกคนจะบอกให้มีนะ บางคนอ่ะ เข้าไปนั่งแล้วรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้แบบ เป็นความอึดอัดจากตัวรถหรอก แต่มันเป็นความอึดอัดจากความที่เรารู้สึกว่าเรากลัวความมืดกลัวสีดำอะไรประมาณนี้นึกออกปะนะคะ ก็ทุกอย่างก็โอเคนะคะ แล้วอย่างที่มิ้นบอกไปนะคะ ตั้งแต่ที่รีวิวรอบรถนะคะ ทุกคนเขามีกล้องหน้ากล้องหลังบันทึกให้ใช่ไหมอ่ะนี่เลยเป็นกล้องหน้าแบบนี้นะคะ ก็จะบันทึกการเดินทางของเรานะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ก็มีมาให้ครบเลย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณขาคุณไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มแล้ว ทุกอย่างพร้อมให้คุณใช้งานแล้วนะคะ ที่บังแดดมีกระจกให้นะคะ ยังคุณภาพดีอยู่เลยบอกเลยสภาพภายในนะคะ ใช้คำว่า 90% ได้เปลืองมากอะจริง เพราะว่าเขายังใหม่อยู่มากเลยทุกคนเนี่ยดูดิ แทบจะไม่เลยเห็นรอยเลอะแต่สีดำอะมันดีอย่างหนึ่งนะ สังเกตดูป่ะถ้าเป็นสีหลังคาสีครีมหรือสีอะไรอย่างเงี้ยเลอะนิดนึงคือเห็นชัดเลยนะ แล้วยิ่งแบบว่าใครที่แบบลงอักขระลงอะไรอย่างเงี้ยคือชัดเจนเลยแต่เป็นสีดำนี่คือแบบไม่ค่อยเห็นรอยเลอะเห็นไหมโอเค ตอนนี้เราก็ลองนั่งด้านหน้าให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองไปนั่งด้านหลังดูบ้าง อันนี้แอร์แบ็กนะคะ มีแอร์แบ็กมีทั้งหมด 1 2 3 4 น่าจะ 5 ลูกอยู่นะ น่าจะมี 5 ลูกเลยแหละแอร์แบ็กนะคะ ก็จะมีข้างมาให้ด้วย มีด้านข้างมาให้ด้วยนะคะ เอ๊ะ ตัวนี้แอร์แบ็ก7ลูกนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ รุ่นใหม่จะเป็นแอร์แบ็ก7ลูก เพราะตอนนี้ มาตรฐานของเขานะคะ ก็คือมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด 7 ลูก มีด้านข้างด้วย แล้วก็มีข้างหลังด้วย แค่นั้นเองนะคะ กล่องใส่ของนะคะ ค่อนข้างกว้าง